ไอ้ฟางยังสู้ไม่ได้
ก็เป็นภาพที่บรรยากาศดีนะ
กูนี่ต้องขยับรถคนอื่นไปซ่อมนะ
อันนี้เป็นผู้หญิงขับดูคาติ
หายวิ่งกลับเลย
ไอ้ผู้หญิงใส่เสื้อดูคาติขับฮายาบุสะ ก็แต่อันนี้ก็เป็นเอ่อ คุณเบนซ์เอ่อสองล้านวิวกับ คลิปตีลังกา นะครับ อ่าแล้วก็เป็นเสื้อ hood จาก Raceline เสื้อ hood Raceline นี่ตัวละพันห้า อันนั้นเสื้อจากดูคาติตัวละหมื่นแปดหมื่นเจ็ดมั้งใช่ป่ะ แต่ว่าผมว่าแบบคุณภาพใกล้เคียงกันนะฮะใส่ดูดีกว่า
คุณภาพ
อันนี้เอ่อเจ้าของ บี เอ็ม บี เอ็ม คันละล้านกว่าบาทก็ยังเลือกที่จะใส่เสื้อของ Raceline นะฮะ รุ่นนี้ใส่แคล้วคลาดไม่ตายทุกคนนะฮะ ไม่เชื่อการันตีคนที่เกือบตายยังยืนอยู่นี่
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรครับ
เสื้อไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
เสื้อไม่เป็นไรแต่มันมันมันเดินไม่ได้เลย
เสื้อไม่เป็นไรเลยกูได้ยับเลย ไม่เป็นไรที่เสื้อขาดเลยนะ
<laughs> มัน ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะ มันเท่จริงไง คลิปนี้ก็ผมให้ลงให้ดูมานี้ มัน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 เฟี้ยวอ่ะ คือพวก Raceline มันเฟี้ยวอ่ะเข้าใจป่ะ ก่อนที่จะมีกลุ่มหลายๆกลุ่ม ในในบ้านเรามันก็จะมี กลุ่มไม่กี่กลุ่มนะครับซึ่ง Raceline ก็ เข้าสู่ปีที่สิบแล้วครับก็นานอยู่
ก็ไม่อยู่เลย
โอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะลงใน YouTube ให้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ขอฟังเสียงดูเท่าหน่อย คลิปนี้ยาวนิดนึง จะลง YouTube เพราะว่าหายจาก YouTube ไปนาน สุดยอดอาคาโปวิก แน่นอน ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยฮะ อันนี้สไตล์ Japan Racing ขอฟังเสียงหน่อย
สตาร์ทไม่ติด
เสียงเหมือนช้าละลาย เสียงเพราะ เสียงเพราะเสียงเพราะ โอเค